ยังอยู่กับเข้ม หัสวีร์หลังจากที่ใจปั้มใจป๋าซื้อรถจักรยานคันใหม่ โดยที่ไม่บอกคุณแม่แล้วรวบรวมความกล้าเสี่ยงตายไปบอกคุณแม่ว่าจักรยานแสนกว่าบาท ซึ่งวันก่อนไปเจอเข้มที่กองละครเมืองแก้ว เราแอบไปสืบรู้มาว่าราคาของจักรยานคือ 250,000 บาท ซึ่งพอแม่เจอบิลก็เกิดอาการแบบนี้ค่ะ
เข้ม อะไรเนี่ย ทำไมมัน200,000 กว่าทำไมมัน200,000 กว่าเนี่ยถ้ามันบอกว่า120,000ทำไมมัน200,000 กว่า
เลขมันเคลื่อน
อยากไหน
เลขมันเคลื่อน เลขมันเคลื่อนเขาพิมพ์ผิด
คลิปวิดีโอนี้เข้มส่งให้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวเล่าเหตุการณ์วันนั้นก็ยังขำอยู่เลยค่ะ งานนี้เข้มบอกว่าตัวเบาแล้วหลังจากควักทุนซื้อจักรยานไปเยอะ เจอทีมข่าวสัมภาษณ์ก็ของานผู้ใหญ่ใจดีรัวๆเลยค่ะ
ราคาจริงมัน200,000 กว่าบาท
แล้วบอกไปเท่าไหร่
แสนกว่าบาทแต่ว่าตอนนี้แม่เห็นบิลแล้ว
แล้วหลังจากเห็นบิลแล้ว
เห็นบิลแล้วแม่ก็ลงมาถามในบอกว่าแสนกว่าบาทอ๋อเลขมันเคลื่อน บินเลยก็บินเลย เลขมันเคลื่อนแล้วเราก็รีบหนีให้ไวเลยผมหมดกับจักรยานนี่เกือบ300,000แล้วตอนนี้ คุณลูกค้าครับไม่เหลือแล้วครับตัวผมเบามากเลยครับตอนนี้
ลูกค้าแล้วเหรอ
ลูกค้าแล้วต้องเรียกลูกค้าแล้วเอาผมไปทำงานบ้าง ช่วงปั่นๆไปมันตัวเบาๆวันนี้มันน้ำหนักลงหรือเปล่าไม่ใช่ เงินในบัญชี มันหาย <laughs> แล้วเราจะปั่นแค่รอบเดียวมันไม่ได้แล้วไงมันก็ มันก็ตลกดีครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ